โม้เปล่า
ไม่โม้หรอก
นะ โอ้ โหถ้าไม่สังเกตไม่เห็นจริงๆครับมัน อยู่ค่อนข้างรก
ตาดำเอาได้ไหม
หาเจอหรือเปล่าไม่รู้นะดูแล้ว
อยู่ในหญ้า
อืม
สกัดดาวรุ่งรอบ
อืม อืม เออไงดี หญ้ารกมาก ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาปีน
ญาติวางวางกล้องก่อนดีกว่าเอาได้ต้นนี้เลย
ตัวที่จะได้ โอ้ยากเล็กมาก
มันออกไปไหนได้แล้วมั้งมันมีหลายทางนี่
หลอดใหญ่มากเลย
กว้างด้วย
นี่ปลาหู
โอ้ได้เป็นคู่เลยครับ
โอ้โห ก็แม่
แต่ตัวเมียเล็กมากนะครับ
นี่ได้แล้ว
โอ้ยสวยมากเลยดิ
เขียวสวยเลย
เออ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่ได้แล้ว
โอ้ยสวยมากเลยดิ
เขียวสวยเลย
เออ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เขียวทั้งคู่เลย เอาเล็กแล้วกัน
นี่
โอ้โห
โอ้โหเก็บปึ๊ดเลย โอ้โหตัวเล็กนี่สวยมาก
โอ้สวยมาก สวยมากเลยเขียวแบบฟองแบบ
ไหน
นี่
อืมยอดครับ แต่เสียดายตัวเมียเล็กนิดนึง อันนี้เราเอาทั้งคู่เลยดีกว่านะครับ
เป็นไร เอาทั้งคู่เลยเดี๋ยวไป
เพราะว่าเอาไป
เล่นเอา
ไปเพาะต่อดีกว่าครับดูแล้ว
สีสวยมากอะ หางโฟด้วยมั้งเนี่ย ใช่
อืมแต่สีมันจัดจ้าน
สีสวยมาก
นี่นี่คือเอกลักษณ์ของปลากัดป่าบุรีรัมย์นะครับ
เขียวแบบโอ้โห
สีจากธรรมชาตินะครับ สีกลาง
เอาตัวเมียไปไหนแล้วอ่ะ อ๋ออยู่นี่
นี่ครับแค่นี้มันก็รักกันแล้วนะครับสำหรับ
ตัวเล็ก
คนใดที่เพาะปลานะครับก็ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน จริงๆตัวเล็กๆมันก็เพาะได้แล้วนะครับ
สวยมากเขียวปืดเลย เนี่ยถ้าเจอวอร์ดมันก็ถ้าเอาได้ก็
เดี๋ยวเอาน้ำใส่
เดี๋ยวจะได้แต่ละตัว มันอยู่คู่กันเลยฮะ
ตัวเมียเล็กเกิน
เออ เป็นไรไปไอ้นี่เอาดิไอ้นี่ ดูแลมันดีๆหน่อย
เราให้เลือกคู่ให้มันใหม่ อ่า ตัวเล็กมันทำให้ โอ้โหสีมันเป็นสีฟ้าเลยด้วย
อืมดูดิยิ่งโดนแสง
โอ้โหดูเกล็ดครับพี่น้องครับ
ที่อันนี้ออกมาจากไอ้นี่เขาเลยนะ
อ่านี่จากธรรมชาติเลยนะ
ธรรมชาติ
ดูเกล็ดดูแก้มนะครับอืม เราเจอแล้วนะช้างเผือกนะ
อืม
อืมท่านผู้ชมครับ
เจออย่างนี้นกสักสิบตัว
วันนี้ขอ นี่ดูสิดูสิ
เจ๋งเลยเจ๋งเลย งามหลาย
อืมเดี๋ยวใส่ เราแพ็คกิ้งก่อนนะครับ มาดูในถุงกันนะ
อืม ดูกันชัดๆเลย ย้อนแสงหน่อยมองไม่เห็น นี่ มองไม่ค่อยชัดในถุง
แต่ที่ อ่านะ
อืม โอเค
อืมครับ
โอเค